อืมพอจะถ่ายคลิปหน้ากล้องเดี๋ยวเจ้าเก็บหน่อยลูกเก็บหน่อยลูก จะถ่ายคลิปเก็บไปหน่อย เจาะเจาะ
เจ้าภาพอยู่ตอนนั้นน่ะมีไหม
พอจะทำงานมาบังกล้องพอกูจะเล่นด้วยไม่สนใจกูไอ้แมวเลว
อะไร
วันนี้ครับผมจะมาทำในสิ่งที่น้องๆชาวโซเชียลแคมเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากคือแบบเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่แบบโควิดมันระบาดครับมันเลยทำให้ผมเนี่ยถ่ายคลิปไอ้นี่ค่อนข้างบ่อยครับทุกคนคลิปกินตามคือผมบอกเลยว่าผมเนี่ยคือเจ้าแห่งการกินตามครับผมกินตามมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกินตามพ่อกินตามแม่กินตามคนข้างบ้านกินตามคนนู้นคนนี้คนนั้นไอ้ตู่กูยังกินตามมาแล้วเลยครับแต่ว่าครับผมทุกคนมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งครับทุกคนที่ผมเนี่ยยังไม่เคยกินตามแล้วก็แบบมีน้องๆเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากว่าแบบเออเนี่ยพี่เป็ดอยากให้เป็ดกินตามคนนี้จังอะไรเงี้ยซึ่งคนที่น้องๆคอมเมนต์มากันเยอะนั่นก็คือทีมงานของผมกันเองครับทุกคน
และวันนี้
เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทำคลิปกินทุกอย่างครับตามใจทีมงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กินตามทีมงานแล้วทีมงานได้กินด้วยปะ
มึงเกี่ยวอะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอาหารมื้อแรกเลยดีกว่าตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงครับซึ่งแบบเพิ่งเข้างานกันคนแรกเริ่มจาก อ่ะน้องเต้ยดีกว่าน้องเต้ยดีกว่าพี่จะกินตามเต้ยเต้ยจะให้พี่กินอะไรก็ได้พี่ไม่เรื่องมากพี่ขอแค่แบบอย่าแพงมากเพราะว่า กูไม่ค่อยมีตังค์ช่วงเนี้ย
ฉันจะหาของถูกๆให้แกกิน
เอาอะไรมาว่างมาลูกเดี๋ยวพี่ผิดหวัง
อาหารอีสานเบาๆ
โอ้ยเนี่ยเอ้ยรู้ใจรู้ใจคือตอนนี้มันแบบเราเพิ่งเข้างานไงแล้วเราก็แบบอาจจะง่วงๆมันต้องกินอาหารอีสานครับเพื่อแบบให้มันแบบตื่นๆมีแรงในการทำงานแบบซุปคืออย่าง
อ่า มันต้องแลบซุป แลบซุปคือแซบพี่เลียดปุ่นแลบซุปก็พี่เป็ดแซบ
อะอะไรนะ
พี่เลียดปุ่นแลบซุป
พี่เล็บเล็บเล็บภาษาอะไรของอยู่เต้ย
ภาษารู้
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบขอขอประโยคเมื่อกี้ใหม่
ของ พี่เลียดปุ่นแลบซุป
พี่เล็บปุดเล็บซุปอ่ะมื้อแรกเต้ยจัดมาเลยครับ
แลบซุป อาเต้เอาแบบง่ายๆหาง่ายๆขนมจีนปลาดุกน้ำปลาร้าแซ่บไหมมันจะเอาปลาดุกมาใส่กับน้ำปลาร้าผสมกันคลุกเคล้ากับขนมจีนแล้วก็กินกับผักบึบอร่อยแซ่บ
กินอะไรครับ คิดเองไหมเนี่ยเมนูเนี่ย
คนโคราชเขากินกัน
ขนมจีนปลาร้ามีหรอ
ใช่เป็นน้ำปลาร้า
บีมเคยกินป่ะขนมจีนปลาดุกปลาร้า คือพี่อะไปกินขนมจีนตามร้านบ่อยร้านแบบข้างทางนะส่วนใหญ่มันจะมีแบบน้ำเงี้ยวกะทิน้ำยาป่าปลาร้ามีหรอ
อ่า อ่า
มีขายหรอไม่ทำเองนะอันนี้ไม่ทำเองนะ
มีต้องมีต้องมี search แบบขนมจีนหม้อปลาร้าขนมจีนน้ำปลาร้า
อ่ะครับผมรวนก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีจริงไหมซึ่งอันเนี้ยพี่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่เคยได้ยินเหมือนพี่โอเคครับก็เดี๋ยวขอลองดูในแอปกันแล้วกันว่ามีไหมขนมจีนปลาดุกปลาร้าอะไรอะไรเงี้ยขนมจีนปลาดุกปลาร้าภาษาที่เมื่อกี้อ่านว่าไง
ขนมหนุ่มลีนจูนลาปูดุกดุกลามนุ่มลาปูลาลู
ขนมจีนปลาดุกหรูหรูหรูหลาหลีโหลเหลหลาหลาเหลเหลโอเครอดูสั่งแอป ขนมจีนหลาหรูเหลเหลหรูเหลหลามีจริงครับทุกคนไม่ได้โกหกไม่ได้เมคไม่ได้แบบไปใช้ร้านเขาสั่งมาทำไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับทุกคนขนมจีนปลาดุกปลาร้าบอกแหล่งกันแล้วกันเผื่อแบบใครจะสั่งนะครับสั่งที่เนี่ยอ่ะผมสั่งมาเนี่ยขนมจีนบ้านโคราชนะครับอันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายนะมันคืออาหารโคราชเหรอเต้ย
ตอนแรกเต้คิดว่ามันเป็นอาหารทุกที่แต่ว่าเต้ search อ่ะมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
เออพี่ไม่เคยได้ยินอยู่กรุงเทพไม่เคยได้ยินอ่ะบอกราคากันแล้วนะครับผมทุกคนอันนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นอาหารมื้อแรกของผมครับแล้วผมต้องการแบบกินเยอะๆเพื่อที่จะได้มีแรงในการถ่ายงานนะครับผมเลยสั่งมาทั้งหมดสองชุดเนี่ยได้ขนมจีนมาสองห่อนะครับแล้วก็ได้น้ำอันนี้มาอีกสองอันนะครับราคานะครับสองชุดนี้ราคาห้าสิบห้าบาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับมาดูครับทุกคนทุกคนโอ้โหน่ากินจริงว่ะห้าสิบห้าบาทถือว่าเยอะนะครับทุกคนในความคิดผมอะเพราะขนมจีนเดี๋ยวนี้ก็ราคาแบบยี่สิบสามสิบแล้วอะโอ้โหดูน้ำดูน้ำล้นนะดมกลิ่นกัน กลิ่นดีนะแต่ว่าไม่ค่อยได้กลิ่นปลาร้าเลยนะเดี๋ยวถ่ายดูว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่ครับขนมจีนปลาดุกปลาร้านะครับปลาดุกเยอะนะทุกคนดูดิอันนี้ห้าสิบห้าบาทนะเส้นก็เมื่อกี้สองห่อนะครับส่วนปลาดุกคือแบบเบ้งๆนะไม่ได้ให้มาแบบนิดเดียวเป็นแบบตอนปลาเล็กๆไม่ใช่นะครับนี่คือเยอะมากห้าสิบห้าบาทราคาผมถือว่าโอเคนะร้านเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับเรื่องปริมาณกับราคาเนี่ยคุ้มนะคือถือว่าให้เยอะแต่อาหารเราก็ต้องวัดกันที่รสชาติครับทุกคนถ้าให้เยอะแต่ไม่อร่อยมันก็ไม่ได้ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมน้ำก่อน เพื่อนครับพี่ขอน้ำหน่อย เขาเป็นเลยสัตว์ รสชาติอร่อยมากนะเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนครับรสชาติแบบคล้ายๆต้มแซ่บใส่ปลาร้าคือมันแซ่บนะมันอร่อยมันแซ่บครับทุกคน จะไปสัตว์อ่ะเดี๋ยวลองกินปลาโอ้โหดูปลาตอนนึงทุกคนดูเนี่ยทุกคนตอนปลาดูอืมน่ากินละสิกินระวังก้างนะครับ อันนี้ดีอันนี้ดีทุกคน อาจจะเผ็ดไปหน่อยตื่นเลยอันจริงอันเนี้ยจานเนี้ยตื่นเลย เดี๋ยวมาชิมนะชิมหน่อยว่าเหมือนโคราชไหม
โอ้ยกลิ่นดีมาก
เอาเอากินลูก ก้าง แล้วเป็นรสชาติเป็นไงเหมือนโคราชไหม
อุ้ยเหมือนอร่อยมากแต่มันเผ็ด
แต่อร่อยทุกคนไปลองได้นะครับขนมจีนปลาดุกน้ำปลาร้าแซ่บหลายแซ่บอีหลี บอกได้คำเดียวครับดีแล้วก็อันนี้เป็นคำแนะนำจากผมนะครับใครจะไปกินขนมจีนนะอย่าใส่เสื้อขาวเพราะถ้าใส่เสื้อขาวเนี่ยเสื้อจะเลอะและซักไม่ออกจำกันไว้ด้วยเอาโอเคผมทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันแซ่บหลายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจออีกทีนึงมื้อต่อไปครับสายๆแบบ ตอนนี้ก็ถึงเวลากินข้าวบ่ายๆสายๆครับทุกคนบางคนอาจจะแปลกใจแบบเอ้ยทำไมมากินสายคือสตูผมอ่ะอาจจะเข้างานได้เหมือนแบบที่อื่นครับคือเราเข้างานอ่ะสิบเอ็ดโมงแล้วเราก็กินข้าวเที่ยงก่อนแล้วเราก็จะกินแบบอีกมื้อนึงเนี่ยสายๆประมาณสักบ่ายสามแล้วก็มื้อดึกอ่ะจะเป็นแบบประมาณทุ่มสองทุ่มก็คืออันนี้ก็แล้วแต่คนครับแต่วันนี้
อยากกินอะไร
พี่ก็เชื่อใจบีมบีมแม่งแบบสรรหาแต่ละอย่างอะไรเงี้ยอ่ะมาครับมื้อสายเสนอตัวเองขนาดนี้ น้องบีมีเมนูอะไรอยากให้พี่กินไหมครับขอแบบแจ่มๆอร่อยอร่อยและถ้าไม่แพงเนี่ยจะดีมาก
กินกบไหมปลาปลาเขียดอะไรเงี้ย
มันมันมัน
ทั่วไปหรือเปล่ากบอ่ะมันก็กินได้ทุกคนทุกคนก็เคยกินกบบีไม่เคยกินตุ๊กแกเลยตอนเด็กจริงแต่แบบตอนเด็กเป็นเด็กขี้โรคไงเขาก็เลยเอาตุ๊กแกทำเป็นยาให้กินจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงแต่ว่าไม่รู้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบตัวเองเคยกิน
บีมคุยพี่เนี่ย มาถึงก็บ่นบ่นบ่นไม่มีโอกาสให้ผมได้พูดเลยคนหนึ่งก็กินกบป่ะเออตอนเด็กก็มีเคยกินนี่นะเออเคยกินนี่แต่ขี้โลไงงงนี่แหละเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากถ่ายคลิปกินตามทีมงานครับคือทีมงานผมแต่ละคนแบบสรรหาเหลือเกินแต่ละคนอ่ะเอาเรื่องมาหนึ่งเมนู
จิ้งหรีด
อ่ะงั้นบีมกินเดี๋ยวพี่นะ
ยังกินขาให้แล้วกัน
ไม่ไม่บีมกินเดี๋ยวพี่ที่นี่จะอิ่มเหรอ
กินอะไรเบาๆไงเดี๋ยวเราค่อยหนักมื้อเย็น
แต่ละอย่างให้กูกินจิ้งหรีดนึกดีๆนึกก่อนคำตอบสุดท้ายอะ
จิ้งหรีด
สัตว์ยังไม่เปลี่ยนยังเอาเหมือนเดิมบีมกินเดี๋ยวพี่นะ
ได้กินกับพี่เป็ดก็ได้
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอตัวสั่งไอ้จิ้งหรีดก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจิ้งหรีดเนี่ยมันจะอร่อยไหมมันจะอร่อยเหมือนรถด่วนหรือเปล่าไอ้รถด่วนอร่อยมากเลยนะเดี๋ยวขอตัวสั่งจิ้งหรีดก่อนโอ้ยเครียดเลยสัตว์ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยอาหารมื้อบ่ายถึงแล้วซื้อมาสองอย่างนะครับ นี่คือจิ้งหรีดครับทุกคนส่วนอันนี้เป็นแบบ
แกะแล้ว
เชี่ยเกินไปว่ะอันนี้บอกนะครับทุกคนราคาไม่เบานะสั่งมาสองถุงแปดสิบบาทคือถุงก็สี่สิบนะครับทุกคนราคาแบบแอบแรงนะเอาดมกลิ่นก่อนโอ้โห กลิ่นไม่แย่ทุกคนกลิ่นคล้ายๆข้าว ให้ดูกล้องดูเอ้ยหยิกอ่ะ ให้ดูด้วยทุกคนดูดูนี่เอ้ย
เอา
เต้าอะไรมึงบีมเอาบีมกิน
พี่เป็ดเอากินก็
บีมกินก่อนไออาร์ตกล้ากินปะจิ้งหรีดเอ้ยมามากินมึงมาชิมดิมาเจิมให้พี่ก่อนดิ กลิ่นหอมนะกลิ่นไม่แย่ทุกคนกลิ่นไม่แย่แต่แบบมันมันมันคือแมลงอ่ะไอ้อาร์ตมึงลองชิมดิ
กินได้
รสชาติเป็นไงวะเอ้ยบีมกินจริง
กินได้
แม่งกล้ากินจริงวะทุกคน ขอเด็ดหนวดก่อนได้ปะ
ไม่ได้
เด็ดเขาเด็ดหนวดบีม
ไม่ได้
เนมพี่ไม่กล้ากินไง
พี่เป็ดต้องกินห้ามเด็ด
ขอเด็ดหนวดนิดนึง
ไม่ได้
เอาผม เดี๋ยวพี่ให้เงินเดือนเพิ่ม
โอเค
โอเคเดี๋ยวขอเด็ดหนวดที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยว
เด็ดหนวดที เดี๋ยวพี่โบนัสครึ่งเดือนเด็ดขาเดียว
ไม่ได้แล้ว
เด็ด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 ขาเด็ดขา
โบนัสสิบเดือน
กาแบบเอาโบนัสแล้วก็ออกไปทำของกูเลยอย่างนั้น
น้องๆดูอยู่เนี่ยน้องๆลุ้นอยู่ว่าแบบเมื่อไหร่จะเอาเข้าปาก
ก็พี่กลัวอ่ะเต้ยมาเรามาชนกันไหมเต้ยเคยกินปะ
เคยกินตอนเด็กน้อยแต่ไม่ได้กินนานแล้ว
อ่ะลองลองมา
แม่
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เป็นไงเป็นไง
มัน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 อะแล้วมันจะมีเหมือนแบบอะไรทิมทิมทิมปากอ่ะขามันหรือเปล่า
เป็นไงเต้ยอย่าอ้วกอย่าอ้วกอย่าอ้วกฉันไม่กล้าอ่ะ อาหารบ่ายกูไม่กินแล้วกูอิ่มแล้วกูรอกินมื้อมื้อดึกทีเดียวมันไม่ใช่ไม่อร่อยทุกคนมันอร่อยอย่างที่บอกรสชาติคล้ายๆกันครับออกเค็มๆมันๆแต่ว่าจิ้งหรีดอ่ะมันมีอย่างที่ผมไม่ชอบเว้ยมันมีขามันไม่เหมือนไอเนี่ยเคี้ยวไปก็แบบกลืนเลยแต่เนี่ยตอนกินไปมัน feel เหมือนแบบเรากินปลาที่มีก้างอ่ะของนวลก็สำหรับมื้อบ่ายเท่านี้พอแล้วกันเป็นไรไม่รู้อ่ะช่วงนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยเจริญอาหารครับเลยกินได้น้อยอ่ะเดี๋ยวเจอกันประมาณหกโมงครับทุกคนตอนนี้มันบ่ายสามคิดว่าสามชั่วโมงแล้วกันหกโมงน่าจะหิวแล้วเพราะว่าไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับมื้อนี้อ่ะเจอกันตอนเย็น โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาของมื้อสุดท้ายแล้วตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบสามนาทีสำหรับมื้อสุดท้ายอันน้องรัก ถึงตาเองและไอ้หนุ่มมีอะไรแบบอยากให้พี่กินไหมขอแบบมีข้าวด้วยนะเพราะนี่มันตอนเย็นแล้วไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพงไม่แพงเมนูนี้สุดยอดเลยไก่ใต้น้ำ
อ่ะโอเคโอเคเอาเลย
นะ
อันนี้กวนตีนวะเนี่ย
ไม่ไม่กวนตีน
อันนี้อันนี้แบบพี่พูดเลยนะพี่พูดแบบตามตรงนะตอนแรกที่พี่ได้ยินอ่ะพี่นึกว่าแบบเหมือนมึงด่าแบบไอ้เอี้ยเอาไก่ไปกินใต้น้ำ
ไม่ใช่เป็นเมนูอาหารอีสานที่พี่ชอบ
ไม่ใช่ อีสานอีกแล้ว
อ่า
ไม่กูไม่เคยได้ยินวะ
มันเป็นเมนูหายาก
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
มีขาย
มีขายแน่นอน
มีข้าว
มีข้าวด้วยกินกับข้าวอร่อย
พี่กินอาหารอีสานเยอะนะแต่ไก่ใต้น้ำพี่ไม่เคยเห็นนะทุกคนมีมีจริงเหรอทุกคน
อร่อยแซ่บๆ
เฮ้ยดูดูดูน่ากินว่ะโอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวลองสั่งอาหารที่แบบเออน้องอาร์ตแนะนำมาดูไก่ใต้น้ำเดี๋ยวขอตัวสั่งครับเจอกัน พุทธเจ้า ช่วงนี้พี่เออวะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยไก่ใต้น้ำก็มาถึงผมเรียบร้อยแล้วครับผมยังไม่เคยกินเมนูนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อด้วยอยู่มายี่สิบเก้าปีเพิ่งเคยได้ยินชื่อครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่าหากินยากหรือเปล่าแต่ถุงนี้นะครับแปดสิบบาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับแปดสิบบาทนี้กลับได้เลยนะเจอกันวัยรุ่น
เดี๋ยวครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับอันนี้เรากินดึกจริงครับทุกคนมันเป็นเวลาแบบเลิกงานแล้ว อุ้ยแต่ดูน่ากินวะดีว่ะทุกคนเอาจริงดีจริงทุกคนดูดีนะดูนะครับทุกคนที่เห็นนี่ก็คือมีแบบมีเป็นไก่นะครับทุกคนอ่าเป็นไก่ใต้น้ำก็ต้องเป็นไก่อยู่แล้วแล้วก็ดูทรงน่าเป็นเครื่องในนะครับมีเครื่องในนะครับทุกคนสีน้ำแกงก็แบบประมาณนี้ครับมันๆหน่อยนะครับดูน่ากินดีอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันอันดับแรกขอดมก่อน กลิ่นคล้ายๆพวกแบบข้าวแกงทั่วไปครับทุกคนอ่าชิมน้ำกันครับทุกคน เปรี้ยวนำแล้วก็แบบมันครับมันมากเขาบอกอาหารอีสานเติมมาลองชิมดิเราต้องเบิกตัวคนอีสานมาชิมเจ้ารสชาติคล้ายอะไรวะ
คั่วไก่คั่วไก่
เออเหมือนคั่วไก่คั่วไก่เลยแค่มีน้ำคั่วแล้วมันคุ้นๆเหมือนกูเคยกินอะไรแบบรสชาติเนี่ยอ่าแล้วก็อันนี้เสริมอีกอย่างหนึ่งครับคือตอนสั่งอ่ะมันมีให้เลือกว่าน้ำเยอะหรือน้ำน้อยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าปกติเป็นยังไงแต่เนื่องจากแบบชื่อมันอ่ะไก่ใต้น้ำน้ำมันต้องเยอะเยอะมากจนไก่มันลงไปผมเลยเลือกน้ำเยอะมาครับทุกคนเดี๋ยวลองชิมกันครับทุกคนเดี๋ยวเริ่มชิมจากไก่กันถ้ากินกับข้าวน่าจะดีนะนี่ครับผมทุกคนโอ้โห มีเครื่องในทุกคนนี่อันนี้เป็นไส้ เต้ยเดี๋ยวไปกดเงินให้พี่หน่อยห้าพัน
เพราะว่า
เดี๋ยวให้โบนัสอาร์ตหน่อยอร่อย
เลิกเมนูแรกกับเมนูสองอ่ะ
หยุดเราตกลงไว้แล้ว
อะไรครับน้องบีม
ให้โบนัสหนูครึ่งเดือน
พี่พูดเหรอ
ใช่
มีหลักฐานเหรอ
มีหลักฐานในคลิปไปย้อนดูได้
โบนัสครึ่งเดือนครึ่งเดือนอร่อยจริงทุกคนอร่อยจริง
หิวแหละไม่พูดไม่จาเลย
คือตอนแรกที่ผมบอกทุกคนไปอะว่าแบบมันออกแบบมันๆอะไรเงี้ยคือมันไม่สามารถแบบตักน้ำมาซดเปล่าๆได้ครับเพราะมันจะแบบเลี่ยนมันจะมันเกินไปแต่พอแบบมีข้าวมามันแบบดีทุกคนผมไม่รู้ว่าใช่ข้าวแกงไหมนะแต่แบบ feel ข้าวแกงอะ ลองลองครับทุกคนไก่ใต้น้ำของจริงแต่ราคาแอบแพงไปหน่อยแปดสิบบาทแต่ผมเพิ่งมาเห็นทุกคนไก่เยอะมากเลยนะผมกินมาเยอะทุกคนผมกินแบบหลายชิ้นแล้วนะยังเหลืออีกเยอะอะ
ทุกคนเป็นพยานนะคะพี่เป็ดบอกว่าพี่เป็ดให้โบนัสครึ่งเดือนค่ะ ดีเด่น
ครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปกินอาหารตามใจทีมงานหนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะเท่านี้นะครับเพราะทีมงานทุกคนกลับบ้านหมดแล้วจากวันนี้ทั้งวันนะครับผมโดนที่ได้ทำการกินตามทีมงานไปเนี่ยคือก็ได้กินของแปลกๆเยอะมื้อแรกเนี่ยจะเป็นของน้องเต้ยนะครับจะเป็นขนมจีนปลาดุกปลาร้าอันนั้นก็อร่อยอันนั้นก็อยากให้ลองนะครับอันนั้นอร่อยราคาไม่แพงราคาแบบน่ารักน่ารักนะครับผมส่วนมื้อสองเนี่ยของน้องบีมเป็นแมลงทอดก็ อันนี้ก็แบบน่าจะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับว่าเขาชอบอะไรยังไง พอกูจะถ่ายคลิปอะแม่มาถ่ายกับกูพอกูถ่ายคนเดียวมาเอเมลเวนส่วนมื้อสุดท้ายนะครับนี่ไก่ใต้น้ำอันนี้ทีเด็ดอันนี้ผมค่อนข้างชอบมากเพราะมัน feel แบบข้าวแกงคือผมเป็นคนแบบชอบกินข้าวแกงอยู่แล้วแล้วก็อร่อยนะครับแต่ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ก็แลกมาด้วยกับปริมาณที่แบบมันเยอะนะครับผมทุกคนใครที่ยังไม่เคยลองกินก็ลองกินกันได้นะครับครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอละกันใครที่แบบกินแล้วแล้วแบบเป็นยังไงอร่อยไหมอย่าลืมคอมเมนต์แชร์กันด้วยสุดท้ายนี้ไม่มามาเจอกันสักไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับผมทุกคนเพราะว่าลาไปก่อนรีบกลับแล้วสัตว์ทุกคนกลับหมดแล้วบ๊ายบาย